ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าประจำพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวบ้านดงขวาง ดงขวางทุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบลแสงพันธุ์ ผักสลัดงามแฮง เอ้ย ผักสลัด ผักสลัดสดๆ พี่น้อง นี่ครับผม โหระพา พริกครับพี่น้อง ลูกโดด กะปิ ของแนวมันต้องเข้าคู่กันครับผม มื้อนี้มา มาพี่น้อง มา มา นะพี่น้อง ก่อนสิไปชมก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่ครับผม ช่องใหม่นำฝากช่องนำพี่น้องนะครับ สี่แยกแซ่บนัวครับผม ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสี่แยกแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องเอ้ย ผักก็มีผักสลัด โหระพาครับผม อันที่ขาดบ่ได้พี่น้อง ลูกโดดเพิ่นให้หลายดีครับผม ลูกโดดเพิ่น ลูกโดดเพิ่นให้หลายหลาย ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านดงขวางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านดงขวาง ก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้อง ก่อนสิไปชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกแซ่บนัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่ ช่องใหม่พี่น้อง ช่องตัวนี้สิเป็นเกี่ยวกับกินโดยเฉพาะครับผม โถ ซดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เส้นเกือบอืดครับ <laughs> ขายของนำมื้อนี้อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ เอาแบบแซ่บๆ ครับผม บรรยากาศครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านดงขวางเด้อพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวมีตู้แซ่บครับพี่น้อง เจ้านี้ ผักก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย ผักเพิ่นก็ให้หลายเด้ ผักเพิ่น ที่จริงเพิ่นเอาต้นน้ำมาเส้นอยู่นี่ อันนี้ดอก แต่ว่าข้าแต่ไปขายของครับพี่น้องเอ้ย ลุกไปขายของเลย <laughs> กลับมาทางนี้เป็นอันนี้ แซ่บเลยผักพี่น้องเอ้ย ผักหลายเด้ ครับ ลูกค้ามาซื้อของกับพี่น้อง ป๊าด ลูกโดดเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ลูกโดดเพิ่นนี่ โดดหลายๆ พี่น้องเอ้ย ลูกโดดเพิ่น ป๊าดโธ่ มา มาพี่น้อง มา มานี่ ผักมีส่ำนี่ละ ต้องเว้าหัดหลายใหญ่ห่างครับพี่น้อง ใส่เลย จนเส้นมันสิอืดปาก <laughs> ขายของไปนำพี่น้องเอ้ย กำลังเท กำลังว่าสิกินกับลูกค้ามา อยู่ผู้เดียวเลย พี่น้องฝากช่อง 4 แยกแซ่บนัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ผมมีสองช่องครับผม มี 4 แยกแซ่บนัว ช่องกินโดยเฉพาะครับผม โหระพามันครับผม กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีโหระพาพี่น้อง ผักลูกโดดเข้ากัน ต้องลองลูกโดดก่อนครับผมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวต้องมีลูกโดดนำ มันจะแซ่บ พริกจี่ครับ ลองลูกโดดอีกก่อนนะ โอ้ ลูกโดดเพิ่นนี่เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย ลูกโดดนี่เผ็ดคักแฮง ซัดเข้าไปหน่วยหนึ่งนี่ เหื่อซัดเลย ข้าวเช้า ทั้งข้าวเช้า ทั้งข้าวเที่ยงครับผม ผักสลัดกรอบแฮง ใส่ลูกโดดไปสองหน่วย เหื่อสัตว์ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ถ้าคำใดกินบ่สุภาพหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่กินบ่สุภาพ มาคลิปนี้ถ้าว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด